ครับผมก็เมื่อกี้ไปรับพี่โบมาจากร้านที่ผมถ่าย อ่าเป็นร้าน gift shop ของพี่โบนะครับ ที่แกขายเกี่ยวกับพวก อ่าของฝากไดโนเสาร์ไดโนเสาร์อะไรอย่างนี้นะครับ หยุดรถครับ เข้าเกียร์ว่าง ตอนนี้ผมให้พี่โบกลับมาทบทวนนะครับ หลังจากที่วันนั้นผมฝึกเรื่องแบบว่าเดินหน้าถอยหลังแล้วมันทีนี้มันอาการมันเนื่องจากว่าฝึกไปหลายชั่วโมงนะครับ มีอาการแบบว่าหลงหลงลืมลืม อาการเหนื่อยคลัตช์นะครับผม ตอนนี้ก็กลับมาแก้ตัวใหม่นะครับ โดยการฝึกเดินหน้าตรงถอยหลังตรง เดินหน้า อะไรบ้างปรับไปตามรูปแบบที่โจทย์ให้มานะครับ ขวาหน่อยขวาหน่อยมันเบียดจะ เออช้าๆดูการถอยหลังนะครับ ว่าผ่านไปได้ไหมนะครับ เรากลับมาทบทวนตัวเอง อย่างวันนั้นเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าได้ไปดูเทปตัวเองนะครับ เราจะเห็นตัวเองนะตอนนี้เราจะเอาง่ายๆก่อนเดินหน้าตรงถอยหลังตรงนะครับ ปรับ อ่าถอยหลังครับ ตอนนี้เราจะเห็นพร้อมกันทั่วประเทศนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ให้พี่โบเราด้วยนะครับ ใครที่ได้มีโอกาสมาเที่ยวที่กาฬสินธุ์นะครับ มาที่วัดสักวันนะครับ เดินขึ้นไปข้างๆโบสถ์จะมีร้านพี่โบอยู่นะครับ ก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับผม เป็นอุปถากหลวงพ่อด้วยนะครับ เป็นอุปถากหลวงพ่อที่ท่าน นิมิตเห็นไดโนเสาร์ด้วยนะครับ ดูนะครับว่า ในความเข้าใจแล้วเวลาไม่มีผมอยู่ในรถเนี่ย ผู้ขับขี่นี่มีความมั่นใจในการถอยมากแค่ไหนนะครับ ค่อนข้างโอเคนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวเราไปไปฝึกการถอยหลังยาวโดยที่ไม่มีกลวยนะครับ ก็คือด้านหลังนะครับ แล้วผมจะไปยืนรออยู่ตรงที่ตำแหน่งสูงต่ำของพื้นที่ด้วยนะครับผม ถอยมาแล้วนะครับตอนนี้ ข้างบนนี่เป็นภูเขานะครับ ภูเขาที่เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ แกตัดสินใจเดินหน้าใหม่นะครับ เพราะเนื่องจากว่าการมองนะครับ แล้วก็การถอยถ้าพวงมาลัยมันไม่ตรงหรือว่ามันเอียงนิดหน่อยนะครับรถจะ รถจะ เอ่อเหมือนว่ามันจะเพี้ยนนะครับ ในจุดที่เราอยากจะมาเราก็มาไม่ได้เพราะ มือใหม่นะครับ ดูน่ากลัวนะครับ ถอยตรงมาเรื่อยๆให้มันไหลลงมาเรื่อยๆ ถอยลงมาครับถอยลงมาเราจะได้ฝึกการขึ้นเนินด้วยนะครับผม ช้าๆไว้ไหลลงมาเรื่อยๆโดยการเหยียบคลัตช์ให้สุดก็ได้ครับตอนนี้รถมันลงเนินอยู่แล้วเหยียบคลัตช์ให้สุดแล้วก็ประคองเบรกให้มันไหลช้าๆนี่สังเกตดูนะครับหน้ารถจะเงยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นเนินนะครับเป็นเนินเล็กน้อยแต่ว่าสำหรับมือใหม่ก็คือเป็นอะไรที่ไม่เคยเจอนะครับอาจจะไหลได้อาจจะตกใจอาจจะอะไรได้นะครับ เนี่ยครับมันเป็นเนินประมาณนี้นะครับ อ่าเห็นไหมครับดูว่าหน้ามันเงยนะครับ พอหยุดยกมือขึ้นให้ให้ฝึกในการหยุดหยุดแล้วก็มาต่อให้ได้นะครับนี่คือหลักการที่ผมอยากให้ผู้ขับขี่เรียนรู้นะครับ เวลาไม่มีเราอยู่แล้วไม่มีครูอยู่นะครับจะสามารถผ่านตรงนี้ไปได้ไหมนะครับ เห็นไหมครับว่ารถมันสั่นนะครับแต่ว่าแก้ปัญหาโดยที่ว่าเครื่องไม่ดับเอาหยุดรถครับ ถือว่าทำได้ดีนะครับ เมื่อกี้พี่โบกลัวดับไหม รู้สึกไหม
ก็รู้สึกว่าจะ
เออรู้สึกว่าเหมือนจะรอดเหมือนจะไม่รอดเหมือนจะรอดเหมือนจะไม่รอดวิธีการที่ดีที่สุดก็คือเรื่องคลัตช์นะ
จ้ะ
ถ้ามันเหมือนจะดับเราก็เหยียบคลัตช์ลงไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันมันเหมือนเร็วไปเราก็เหยียบคลัตช์ลงไปอีกเหมือนเดิมมันแหละมันอยู่ที่คลัตช์นั่นแหละหลักๆสำคัญเลยแล้วก็เวลารถมันจะมาอย่าไปเหยียบเบรกไว้ นะเวลารถจะไปแต่ว่าเราดันไปเหยียบเบรกไว้ทั้งเบรกทั้งคลัตช์เหยียบอยู่นั่นแหละ มันปล่อยไม่ถูกสักอันหนึ่งอ่ะประเด็นของมือใหม่พอมันถูกเราก็ต้องค่อยๆคิดตามว่าเออมันเป็นแบบไหนมันมาแบบไหนอ่าปล่อยไหลหลังไหลเฉยๆครับโดยการไหลเกียร์ว่าง ไม่ต้องเข้าเกียร์ก็ได้ ไม่ต้องเข้าเกียร์ก็ได้ ไม่ต้องเข้าเกียร์ก็ได้เพราะว่าเป็นที่ต่ำที่สูงเอาปล่อยไหลลงไปเลย ให้ฝึกหลายๆแบบนะครับผม ก็ไม่มีอะไรที่ซ้ำซากครับถ้าเรียนกับผมผมจะบอกแทบทุกอย่างแล้วก็ใช้เวลาวันหนึ่งนะครับหรือว่า ในชั่วโมงที่เรียนรู้ให้ อ่า เป็นผลดีกับผู้เรียนมากที่สุดนะครับผม ถ้าสังเกตนะครับเห็นไหมครับตรงนั้นมันจะเป็นเนินนะครับแล้วก็ไหลลงไป เดี๋ยวดูรอบนี้ผมเรียกขึ้นมาเลยนะครับไม่มีการหยุดนะครับ ก็จะขึ้นสบายนะครับ เพราะเราฝึกมาแล้วนะครับ ก็จะมาได้สบายๆสังเกตดูครับหน้ามันจะเงยขึ้นนะครับนั่นหมายถึงว่ามันสูงนะครับผม โอเคเลยนะครับ เดินหน้าผ่านช่องกรวยแล้วก็ผ่านไปแล้วก็ถอยหลังกลับมานะครับ อย่าลืมนะครับใครที่ดูดูอยู่นะครับชอบวิธีการสอนของผมนะครับก็สามารถโทรเข้ามาที่ศูนย์ แปด แปดนะครับ สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สองนะครับขณะนี้ผมอยู่ที่อำเภอสหัสขันธ์นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์หรือเรียกง่ายๆอีกแบบหนึ่งก็คือสถานที่ท่องเที่ยวนะครับแหล่งไดโนเสาร์นะครับผมพิพิธภัณฑ์สิรินธรอะไรพวกนี้นะครับซึ่งผมไม่มีโอกาสได้เข้าไปนะครับก็ มาสอนมาอะไรก็ทำหน้าที่ตรงนี้ไปก่อน ดูพี่โบนะครับแกไปคนเดียวแล้วก็หยุดคนเดียวแล้วก็ถอยมานะครับการเดินหน้ายังมีการเอียงเอียงซ้ายอยู่นะครับ แต่ว่าตอนถอยก็มีการปรับนะครับถือว่าโอเคนะครับผมมาดูว่าจะถอยหลังได้โดยที่ไม่มีเสียงบอกอ่าผ่านมาได้โดยโอเคไหมนะครับ เพราะว่าบางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้นะเนื่องจากว่ามีอาการลืมนะครับผม มีคนชมว่าพี่โบเป็นคนที่สมาธิดีนะครับ ก็จริงๆก็โอเคอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเรียนรู้มากๆเข้าอาจจะเหนื่อยคลาสได้นะครับ โอเคครับดีมากดีมากหยุดรถก่อน ก็เข้าเกียร์ว่าง เดี๋ยวตอนนี้ผมจะไปยืนรออยู่ด้านหน้าซึ่งผมยืนอยู่ตรงไหนให้เอาหน้ารถไปหาผมแล้วก็หยุดหยุดก่อนถึงผมนะ ก็จะเพิ่มความยากในการถอยเช่นเดิมนะครับเหมือนเดิมที่เราเรียนรู้มานะครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาเพื่อที่จะเป็นโจทย์นะครับในการที่จะให้หน้ารถมาถึงผมแล้วก็ให้ผู้เรียนนั้นได้หยุดแล้วก็ได้ถอยซึ่งไม่ใช่เดินหน้าตรงถอยหลังตรงนะครับก็จะมีเฉียงบ้างเอียงบ้างอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้มาแล้วนะครับตอนนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับ <laughs> อันนี้แหละเขาเรียกว่าอาการเอ่อ อาการแบบว่ามันมีอาการที่ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะทำยังไงนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นเนินด้วย ที่ผมพูดไม่มีผิดหรอกเวลาเราเข้าใกล้อะไรเราจะตื่นและตกใจว่าเราจะสามารถหยุดรถได้ไหม โดยอย่าลืมว่าเรามีเบรกกับคลัตช์อยู่ที่ตัวเองมันไม่มีมันไม่มีใครไปทำอะไรได้ นี่ ยิ่งผมบอกแล้วว่ายิ่งก็เป็นกำแพงนะเราจะยิ่งต้องหยุดรถให้ได้ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมันถึงหรือยังว่ามันอะไรอย่างเงี้ยทิ้งความสงสัยไว้ถ้าเราคิดจะหยุดเราต้องหยุดอย่าไปก้ำกึ่งก้ำกึ่งก้ำกึ่งพอทำแบบนี้เมื่อกี้ท่านเห็นอยู่นะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูอยู่จะเห็นชัดเจนว่ามันสั่นน่ากลัวมากแต่ผมก็ยังนั่งถ่ายให้ดูนะครับเพราะอยากให้รู้ว่า เวลาอยู่คนเดียวจะแก้ปัญหาได้ไหมนะครับเอาถอยเข้าเกียร์ว่างแล้วก็สตาร์ทรถนะครับ นี่แหละเจอกับปัญหานะครับ ตอนนี้เหยียบเบรกไว้ครับเหยียบเบรกไว้รถมันไหล ตอนนี้จิตมันก็จะล่องลอยไปกับไอ้สิ่งโจทย์ที่เมื่อกี้ที่เราเจอนะครับ อ่าสตาร์ทรถครับ เอาละปิดแล้วมาเริ่มต้นกันในการถอยหลัง วันนี้จะเน้นเน้นให้มากเพราะว่าจะได้เข้าใจนะครับ มันจะได้จบปัญหาตรงนี้ไปนะครับ ผมยังไงฝากกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการขับรถของพี่โบแล้วก็การถ่ายทำของผมด้วยแล้วกันนะครับ ผม หากสนใจเรียนนะครับ ท่านสามารถแอดไลน์เข้ามาที่ ที ดับเบิล เอ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับ ไอ ดี ของผมนะครับ แอดเข้ามาได้ หรือจะโทรไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับสำหรับเทปนี้ผมฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ กดติดตามในคลิปวิดีโอนี้แล้วก็วิดีโอถัดๆไปด้วยก็แล้วกันนะครับ อ่าแดดเริ่มมาแรงแล้วนะครับตอนนี้